ดำได้หรือเปล่านะ โอ้โหแล้วแม่ครับมีบวกกับทางด้านของสั่งฟ้านะ ขยับเข้าไปก็เสือใหญ่นะนี่ ดู อุ้มไม่ให้ตีครับ กรรมการธีรวุฒินี่จับแยกนะ ครับบนเวทีนี่ธีรวุฒิศรีรักทองนะ ขยับมาใกล้ๆครับเสือใหญ่ครับ เป็นหมัดขวานั้นโอ้โหซ้ายตัดลำตัว นี่เข้าไป จับรัดอุ้มไม่ให้ตีนะ โอ้โหครับไม่เอาโดนทิ่มลำตัวนะ โอ้โห มาแล้วครับแบบนี้นะ แม่ครับ แผนงูเหลือมมาแล้วครับทางด้านของเสือใหญ่ครับ สองเปิดกับสองพันโอ้โหซ้ายครับสั่งฟ้า หลุมละหลุมละได้เปรียบครับซ้ายมาอีกแล้วครับ ไม่สนครับเสือเสือใหญ่ไม่สนครับ ประเภทยักษ์แคระครับ ทางด้านของเสือใหญ่โอ้ย
โอ้
แม่ครับอย่างนี้บวกนะ โอ้โหเข้าไปแทงด้วยซ้ายกับทางด้านของสั่งฟ้าอ้าวหมัดมาครับเสือใหญ่ แต่รับหมัดขวานะ โอ้โหฮุกซ้ายไปโอ้
โอ้ ซ้ายซ้ายเหล่านี้ครับแหมพอดีเลยครับ
โอ้
พอดีพอดีเลยครับซ้ายนี่มองเน้นเลย
สั่งฟ้าครับ
เรียบร้อยครับ
จบเลยครับอย่างนี้เลย
ปลายคางครับยกสามครับ
เรียบร้อยเลยนะ
โอ้
จบยกสามครับสั่งฟ้า
ถือว่าเช็คบินได้สวยครับแม่ไม้มวยไทยครับเตะซ้ายครับ
สั่งฟ้าน็อกยกสามครับสั่งฟ้า
โอ้พอหลุดมาเจอสวนนะ
โอ้โห โดน